โอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการแฉกระจายนะครับวันนี้น้องมดแดงก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับช่วงนี้นะครับมันมีความสุขครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับแหมก็หลังจากนะครับที่เราเนี่ยนะครับได้ดูนะครับวันนี้นะครับวันที่3สิงหาคมพุทธศักราช2556นะครับท่านผู้ชมครับก็มันเป็นวันซึ่งเริ่มที่จะแบบมีม็อบเนี่ยนะครับมาโค่นล้มตระกูลชินวัตรตระกูลของคุณพ่อของน้องมดแดงเนี่ยนะครับมีความสุขแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นนะครับขอย้อนเวลากลับไปสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีอุบัติเหตุนะครับท่อส่งน้ำมันรั่วนะครับที่จังหวัดระยองเนี่ยนะครับก็น้ำมันเนี่ยนะครับก็ได้คราบน้ำมันเนี่ยนะครับก็ได้ไหลไปสู่ที่จะเกาะเสม็ดนะครับก็มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยนะครับเราก็ต้องช่วยกันแก้ไขใช่ไหมครับแต่ครับมันมีไอ้แบบพวกประเภทแบบเสนอหน้าเขาไม่ได้เชิญเนี่ยนะครับเสือกไปครับไปเนี่ยนะครับแทนที่จะไปช่วยเหลือเขานะครับกลับไปสร้างความลำบากลำบนนี่แอบพิสิทธิ์ถ้ามึงกลัวจะเปียกน้ำมากนะมึงไม่ต้องไปดีกว่าเขาเสียเวลาทำมาหากินและหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็มีไอ้กรณ์จติกาวนิชเนี่ยนะครับแหมมาบอกนะครับว่าที่มันเหตุการณ์เนี่ยมันคลี่คลายอย่างรวดเร็วเพราะว่าอภิสิทธิ์ไปครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนดูมันมาตีกินสิครับนี่คือตอนแรกเนี่ยนะไอ้กรณ์นะฉันจะบอกให้นะตอนแรกเนี่ยนะปตท.เขาบอกว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ7วันเนี่ยนะถึงเรียกว่าจะทำความสะอาดเก็บกวาดคราบน้ำมันซึ่งมันรั่วออกมาได้แต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยนะร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะท่านก็สั่งการในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งให้ทหารเนี่ยนะมาร่วมกันกำจัดไอ้พวกคราบน้ำมันอยู่ไม่ใช่เพราะมึงไปไอ้กรพวกมึงไปเนี่ยเขาต้องเสียเวลามาต้อนรับขับสู้พวกมึงไอ้ควายไอ้โง่ไปแล้วไปเสนอหน้าแค่ซื้อน้ำไปแค่ไม่กี่แพ็คแล้วเสนอหน้าแหมเสนอหน้ามาทำเป็นเอาความดีความชอบไอ้ควายทีหลังเนี่ยมึงเนี่ยนะมึงจะมาปะมึงเนี่ยมึงจะมาอะไรนะจะมาพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเนี่ยนะกรุณาว่าสมัยเนี้ยมันมีการติดต่อสื่อสารเหมือนเลขามึงไหมโง่เสือกเสนอหน้าจะมาบอกมาพูดจากระทบกระเทียบแดกดันท่านนายกรัฐมนตรีเจอของจริงก็ไงเอาหัวมุดรูแม่มึงเข้าไปแล้วล่ะอีควายส้นตีนแหมพอพูดถึงเรื่องไอ้พวกเรื่องสลิ่มเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนน้องมดแดงก็รู้สึกสงสารและสมเพชจริงๆเลยที่วันนี้นะครับมันก็เริ่มรวมตัวกันนะครับไอ้ปูเข็มไอ้ผู้กองปูเข็มนะครับหลังจากที่รถไฟรถขยายเสียงของมันนะครับไฟช็อตมันช็อตที่เครื่องปั่นไฟแล้วก็ลามไปที่ไอ้เครื่องขยายเสียงเนี่ยนะครับแหมเปลี่ยนฟิวเปลี่ยนนู้นเปลี่ยนนี่ตัวผมไม่เต็มที่ไม่เกิน10,000แต่มันมาความสันดานสารเลวของไอ้ปูเข็มเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนความสันดานสารเลวของมันเนี่ยนะครับมันมาบอกว่าไอ้เครื่องปั่นไฟกับไอ้เครื่องขยายเสียงที่มันเสียเนี่ยนะครับเสียเพราะเกิดจากไฟช็อตใช้ไฟเกินกำลังเนี่ยนะครับ มันมาบอกว่า150,000ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาร่วมกันบริจาคขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้มึงยังโกหกตอแหลหาผลประโยชน์เข้าด้วยกันเองและวันนี้เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับไอ้ปูเข็มครับไอ้ปูเข็มมันไปหน้าพรรคเพื่อไทยครับแหม มันบอกว่าจะระดมบนนักรบนิรนามครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนปรากฏครับไปกันแค่ 3-4 ตัวพอไปกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับสลายหายหัวไปหมดแล้วและไอ้ตอนนี้นี่นะครับแหม ไอ้พวกริ้วไอ้พวกอะไรนะสาวกของไอ้พวกหน้ากากลมเจ้าไอ้หน้ากากขาวก็ออกมาโวยวายว่ามีคนกดไลค์เพจอะไร V4 Thailand เป็นแสน200,000คนแต่พอไปจริงๆแล้วมันมีแค่10คน20คนนี่ตกลงพวกมึงโง่เหรอพวกมึงไม่รู้เหรอว่าไอ้การยอดกดไลค์เนี่ยมันสามารถทำกันได้แหม มีแต่เขาคงไม่หลอกควายโง่ๆอย่างพวกมึงเท่านั้นแหละพวกมึงจงสำนึกสำเนียกนะว่าพวกมึงเป็นเสียงส่วนน้อยมาก็เท่ากับม็อบหมอยมดเสือกจะเสอะมาโค่นล้มตระกูลชินวัตรของพ่อกูไอ้ควายพวกกูจัดเล่นกันขำๆเนี่ยนะจัดงานวันเกิดไอ้พ่อทักษิณชินวัตรของพวกกูของกูเนี่ยนะแหมคนยังกันไปเป็นหมื่นเป็นแสนส่วนพวกมึงอ่ะจะมาโค่นล้มตระกูลชินวัตรของพ่อกูเนี่ยนะมากันแค่10-20 คนจะมาล้มเหี้ยอะไรมาก็เท่ากับหมอยมดอย่างนั้นอีควายส้นตีนในสารเลวนี่แล้วพวกมึงไม่ต้องมาด่ากูนะว่ากูพูดจาหยาบคาย ขนาดไอ้เฮียมาร์กเนี่ยนายกรัฐมนตรีลูกผู้ลากหมากดีของมึงยังพูดคำว่าเฮียกับคำว่าเฮียเป็นสิบสิบคำบนเวทีผ่าหมาออกจากปากอ่ะนี่พวกมึงเนี่ยนะมึงด่าคนอื่นว่าต่ำนะแต่พวกมึงทำเองพวกมึงไม่ต่ำกว่าละเพราะฉะนั้นกูพูดภาษาต่ำๆอย่างพวกมึงเนี่ยก็เหมาะสมกันดีแล้วไอ้พวกเฮียไอ้พวกส้นตีนไอ้พวกสัตว์นรกพวกมึงเนี่ยเลวทรามต่ำช้าไม่มีผิดแหมจะมาโค่นล้มตระกูลจะมาโค่นล้มรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกว่า15 ล้านคนทั่วประเทศเนี่ยนะพวกมึงคิดอะไร มึงคิดอะไรมากันเท่ากับหมอยมดขนาดนั้นนะจะมาโค่นล้มรัฐบาลนี่ไอ้ควายแล้วมึงอย่ามาบอกนะว่าพวกมึงเนี่ยมาใช้สิทธิตามระบอบรัฐธรรมนูญพวกมึงประกาศโครมโครมโครมว่าทหารออกมายึดอำนาจอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยพวกมึงไม่มีสิทธิ์พวกมึงนะระวังจะเจอตีนนะและพวกมึงเนี่ยนะแหมเป็นคนดีมากมายมหาศาลนี่คนดีเหี้ยอะไรสนับสนุนผู้ก่อการร้ายให้ไอ้ควายนี่พวกมึงก็มาชุมนุมนะก็ระวังนะระวังจะโดนระเบิดปิงปองตายแบบน้องโบหรือว่าระวังจะโดนระเบิดแบบไอสารวัตรจาบนะที่ขนระเบิด C4 เนี่ยนะมาใส่ไว้กะว่ามันจะมาระเบิดรัฐสภานะสุดท้ายกรรมตามสนองก็ตายหากันเอาเองแล้วไงนี่ตายแล้วก็ตายอย่างหมูอย่างหมานะไม่มีใครไปสนใจนะนี่ระวังนะไอคนที่แบบเสื้อเหลืองมึงอย่าคิดแต่ว่าเส้นมึงใหญ่นะตอนนี้เส้นของมึงอะ <laughs> โอ๊ยไม่อยากจะพูดถึงนี่มึงจะชุมนุมกันให้ตายเลยชุมนุมกันเป็นเดือนเป็นปีนะกูก็ไม่สนใจพวกมึงกูอยากจะรู้เหลือเกินนะว่าพวกมึงอาจจะมีปัญญาชุมนุมเท่าไหร่แล้วฉันจะบอกให้นะไอ้พวกเสื้อเหลืองนะไอ้พวกสลิ่มไอ้พวกหน้ากากขาวนะนี่เขาอะมีงบค่าใช้จ่ายมานะ 1,000 บาทนะระวังนะกลับมาเหลือถึงตัวเองนะ300หรือแล้วอะไรนะแล้วระวังถ้าเขาจ่ายเป็นแบงค์พันนะระวังเจอแบงค์พันปลอมนะอุ้ยแล้วอย่านะอย่าไปเย็ดกันในทำเนียบรัฐบาลอย่าตอนนี้อย่าไปเย็ดกันในสวนลุมนะแหมกะหรี่ในสวนลุมเนี่ยนะเขายังไปเย็ดกันริมถนนเย็ดกันในทำเนียบพวกเธอเนี่ยอย่าไปทำต่ำๆแบบนั้นนะอย่าไปทำต่ำๆแบบนั้นโอ้ยเย็ดกันไม่เลือกที่สมกับเป็นสลิ่มจริงๆเลยอ่ะท่านผู้ชมค่ะน้องมดแดงวันนี้ต้องขอด่ามันให้มันสะใจหน่อยนะจะมาวางท่าเป็นผู้รากหมากดีเนี่ยวางกับมันไม่ได้หรอกนะพวกนี้มันต่ำมาแล้วต้องเจอต่ำๆมึงด่ากูคำหนึ่งนะกูจะด่ามึง10 คำเลยพวกขี้พวกสถุนถ้า โอ้ยเหนื่อยท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่แล้วกันเดี๋ยวจะมารายงานความคืบหน้าจะมาด่ามันใหม่ไอ้พวกส้นตีนพวกนรกอย่างเงี้ยมึงจะล้มรัฐบาลของแม่ปูของกูนะมึงต้องเจอส้นตีนของกูแน่ๆไอ้พวกขี้สลิ่ม